สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรนะครับ BMW F สิบ คันนี้นะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาให้ทางเราเนี่ยนะครับฟื้นฟูสภาพภายในรถใหม่นะครับ โดยที่ตั้งใจที่จะให้ตอนมารับรถเนี่ยนะครับ ให้เปิดประตูออกมาแล้วเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยผมจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้มันกลับมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้เลยนะครับ ดูในรถครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเรื่องของการทำความสะอาดภายในรถนะครับ พวกเบาะหนังคราบสกปรกต่างๆ ตามเบาะตามชิ้นส่วนพลาสติก แล้วก็ตามพรมนะครับ ตรงนี้เราจะทำความสะอาดให้กับลูกค้าก่อนเลยนะครับ พวกซอกมุมต่างๆ เราเก็บให้ละเอียดเลยครับ แล้วส่วนที่จะต้องทำนอกเหนือจากทำความสะอาดเต็มระบบของ ที ซี ดับเบิลยู แล้วนะครับ ก็คือการทำสีเบาะหนังทำสีชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ นอกเหนือจากการทำความสะอาดภายในรถทำสีเบาะทำสีชิ้นส่วนพลาสติกแล้วนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเปลี่ยนชิ้นหนังบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงปีกของเบาะที่สีถลอกแล้วก็เสริมฟองน้ำแต่งทรงบริเวณนี้ให้ขึ้นมาใหม่นะครับ ชิ้นส่วนที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ ที่เกิดจากการใช้งานหมุนไปหมุนมาทุกวันจนสัญลักษณ์เนี่ยถลอกนะครับ ปุ่มสตาร์ทปุ่มปรับแอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ สีถลอกและสัญลักษณ์หายพังเราก็จะแก้ไขลูกค้าโดยการทำสีขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยิงสัญลักษณ์ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้รถดู ไม่สะอาดนะครับ ก็คือคราบสกปรกบนผ้าหลังคาเนี่ยครับ ตรงบางแดดเนี่ยนะครับ เป็นมือที่เราจับบ่อยๆปิดเข้าเปิดเข้าปิดเข้าเนี่ยนะครับ คราบสกปรกตรงนี้เนี่ย ทำความสะอาดแล้ว คราบที่ติดฝังแน่นเนี่ยจะไม่จะไม่ออกนะครับ มันก็ยังทิ้งคราบดำๆอยู่บ้างนะครับ ผมจึงแนะนำว่า เปลี่ยนผ้าผืนนี้นะครับ ตรงบางแดดผ้าหลังคาที่ตกท้องช้างด้วยนะครับ เพราะผมเลยแนะนำให้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนยกชุดมันจะได้สีเดียวกันนะครับ ก็คือพวกเสาข้างอีกหกต้นนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นผ้าผืนใหม่ เรามาชมขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพรถคันนี้ให้กลับมาดูใหม่ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ผ้าหลังคา แผงหลัง เสาหกต้นแล้วก็ที่บังแดดนะครับ พร้อมที่จะส่งไปบุใหม่นะครับ บุผ้าผืนใหม่นะครับ ผ้าหลังคาจะเป็นผ้าแบบตะข่ายเหมือนเดิม สีครีมอ่อนนะครับ ส่วนผ้าแผงหลังเนี่ย ก็จะเป็นสีครีมเข้มผ้าแบบตะข่ายนะครับ เบาะหนังก็พร้อมที่จะไปส่ง ไปเปลี่ยนชิ้นหนังนะครับ ตรงชิ้นที่ยับยับนี่นะครับ เปลี่ยนเป็นชิ้นใหม่แล้วก็เสริมฟองน้ำจัดทรงครับ ผ้าหลังคา แผงลำโพง แล้วก็พวกเสา เอ ต่างๆนะครับ เปลี่ยนผ้าเรียบร้อย ต่อไปช่างก็จะนำเข้าไปประกอบในรถนะครับ เบาะที่นำไปเปลี่ยนหนังนะครับ เปลี่ยนหนังใหม่เรียบร้อยนะครับไม่ดูอย่างแบบตึงเลยครับไม่ยืดแล้วก็ได้เสริมฟองน้ำจัดทรงให้เรียบร้อยครับต่อไปก็คือจะนำเบาะตัวนี้ ไปทำสีนะครับพวกสีถลอกเหล่านี้นะครับ ผ้าหลังคาเสาเอต่างๆนะครับแล้วก็ม่านบังแดดแผงลำโพงเปลี่ยนผ้าเรียบร้อยประกอบกับใส่เข้าไปในรถเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบของ TCW นะครับ น้ำยาที่ผมใช้ส่วนใหญ่นะครับกับรถทุกคันที่ผมมาทำฟื้นฟูสภาพภายในนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ Meguiar's All Purpose Cleaner นะครับ จะใช้ในการขัดหนังขัดพรมขัดเสาต่างๆหรือว่าตามซอกตามมุมต่างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบของ TCW ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นที่ทำความสะอาดเสร็จเราก็จะมาแต่งสีเบาะที่ได้เปลี่ยนหนังเรียบร้อยแล้วก็พวกชิ้นส่วนพลาสติกกันนะครับ เข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะครับจะเป็น สุดท้ายเลยนะครับก่อนที่จะประกอบรถเนี่ยผมถึงจะ เอาเข็มขัดออกมาเพื่อทำความสะอาดคราบน้ำยาออกนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะแช่เข็มขัดนิรภัยเนี่ยครับให้ได้นานที่สุดเพื่อ ดึงคราบสกปรกออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ หลังจากที่ภายในรถ BMW F สิบ คันนี้ได้ผ่านการทำความสะอาดเต็มระบบของ TCW แล้วนะครับ ผมก็จะเห็นภาพค่อนข้างที่จะชัดขึ้นว่าส่วนไหนของเบาะเนี่ยนะครับส่วนไหนของพลาสติกที่ต้องการที่จะต้องทำสีนะครับ เราจะเน้นทำเฉพาะส่วนที่มันมีรอยถลอกนะครับถ้าส่วนไหนที่ดูแล้วเนี่ยสียังใหม่อยู่ เราจะคงไว้แบบนั้นนะครับเราจะไม่ไปทำสีมันนะครับจะเน้นตรงที่มีรอยถลอกสีซีดนะครับ อย่างเช่นเบาะคนขับตัวนี้นะครับที่ต้องทำสีแน่นอนก็บริเวณที่เราต้องขึ้นลงตรงนี้นะครับมันจะมีรอยเสียดสีรอยถลอกนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณที่นั่งนะครับลูกค้ามีคงจะต้องใส่กางเกงยีนนะครับแล้วสีของเกงยีนเนี่ยติดอยู่บนหนังไม่สามารถที่จะทำความสะอาดแล้วออกได้นะครับตรงนี้ต้องทำสีดูแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะต้องเก็บสี เกือบทั้งตัวนะครับเพราะว่ามีเปลี่ยนชิ้นหนังด้วยส่วนเบาะหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีบริเวณตรงนี้ที่มีสีติดมาจาก กางเกงหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับที่มันไม่สามารถทำความสะอาดได้นะครับตรงนี้อาจจะทำเฉพาะจุดได้ครับเพราะว่าสียังใหม่อยู่เลยนะครับ ตรงส่วนที่พิง สียังดูสดใสดีนะครับก็มีแค่ตรงส่วนปีกด้านข้างเนี่ยครับที่มีรอยถลอกที่ตรงนี้ผมจะเก็บเป็นเฉพาะจุดเอานะครับเท้าแขนก็ต้องพ่นทั้งทั้งบริเวณนะครับ ส่วนเบาะคนนั่งดูแล้วก็คงจะต้องมีการพ่นสี ตรงนี้นี่ก็คงจะเกือบทั้งตัวนะครับที่จะต้องเก็บสีเพราะว่ามันซีดแล้วก็มีรอยถลอกอยู่บริเวณปีกมันตรงบริเวณที่นั่งเนี่ยนะครับ ผมก็จะพยายามทำสีส่วนที่ต้องการจริงๆนะครับเพราะว่าอยากจะให้เน้นสีเดิมๆให้อยู่ให้มากที่สุดนะครับ สีที่เราใช้สำหรับในการพ่นชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นหนังหรือพลาสติกนะครับจะเป็นสีสูตรน้ำที่นำเข้าจากอเมริกานะครับสีตัวนี้เนี่ยพอพ่นลงบนชิ้นงานมันก็เปรียบเสมือนเป็นฟิล์มบางๆที่เกาะอยู่บนชิ้นงานหนังหรือพลาสติกนะครับโดยเฉพาะหนังเนี่ยนะครับถ้าหนังที่มีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับสีตัวนี้ที่พ่นลงไปที่เป็นฟิล์มบางๆนะครับมันก็จะมีความยืดหยุ่นตามโอกาสที่ตอนรับน้ำหนักมากๆนี่ครับมันจะฉีกขาดได้ได้น้อยมากเลยนะครับลูกค้าที่นำรถเข้ามาแล้วเนี่ยเบาะหนังของเขาเนี่ยมีความกระด้างนะครับผมจะแนะนำให้เขาเปลี่ยนหนังชิ้นนั้นก่อนเลยนะครับให้เป็นมีความใหม่และมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วค่อยพ่นสีลงไปตรงนี้เนี่ยสีที่ทำลงไปจะอยู่ได้อีกนานเลยนะครับขั้นตอนการผสมสีนะครับ เบาะหนังตัวนั้นนะครับเป็นตัวที่ สีสภาพสีที่ใหม่ที่สุดเราจะเอาตัวนั้นเป็นตัวเทียบนะครับ หลังจากที่เบาะตัวนี้ได้ผ่านการทำความสะอาดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขัดผิวสี ออกเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อไม่อยากให้สีที่พ่นลงไปเนี่ยมันดูหนาเกินไปนั้นเราก็จะเอาสีบางส่วนของเบาะเนี่ยครับออกมาบ้างนะครับแล้วก็ค่อยลงสีครับ นะครับหลังจากที่ขัดกระดาษทรายไปแล้วเห็นไหมครับ ผิวสีเนี่ยจะ ออกซีดๆเนื่องจากว่าเราได้ขัด ผิวของสีเดิมๆเนี่ยนะครับออกไปบางส่วนนะครับ ตรงนี้เนี่ยสีมันก็จะบางลงสีที่ได้ออกมาจากโรงงานมันจะบางลงเราพ่น สีลงไปใหม่เนี่ยมันก็จะไม่ดูหนาเกินเกินไปครับ ชิ้นส่วนพลาสติกในรถเนี่ยนะครับที่ผมจะต้องถอดออกมาซ่อมนะครับก็คือ ตรงมือจับประตูเนี่ยนะครับ ที่มันจับแล้วเหนียวติดมือนะครับผมจะต้องลอก สีเก่าที่เป็นสียางเนี่ยนะครับออกหมดจนถึงชั้นพลาสติกแล้วก็ทำสีขึ้นมาใหม่นะครับ มือจับประตูเนี่ยครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็มีรวมถึงตรง แถวตรงแอร์ด้านหลังนะครับตรงพลาสติกส่วนนี้ครับที่มันถลอกนะครับผม ตรงพลาสติกตรงพวงมาลัยสีถลอก พลาสติกตรงกรอบช่องแอร์นี่นะครับที่มีรอยถลอก สวิตช์กดกระจกนะครับขึ้นลงนะครับตรงขอบมันเนี่ย เหนียวเช่นกันสีก็เปลี่ยนเราจะลอกเหมือนกันนะครับในส่วนที่สียางนี่ลอกออกหมดแล้วก็ทำสีใหม่ เดี๋ยวเรามาชมว่าเราขั้นตอนเราทำยังไงนะครับ หลังจากที่ได้ผ่านการลอกสียางออกแล้วนะครับ ชิ้นส่วนตรงมือจับเนี่ยก็เป็นพลาสติกเลยนะครับต่อไปเราก็จะรองพื้นแล้วก็ทำสีขึ้นมาใหม่ ค่าบริการสำหรับการ ลอกทำสีมือจับประตูของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ข้างละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าทำพร้อมกันเลยสี่ประตูนะครับผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากที่ทำแล้วนะครับ ผมมั่นใจได้เลยว่าชิ้นนี้เนี่ยจะไม่กลับมาเหนียวอีกนะครับ ค่าบริการสำหรับการฟื้นฟูสภาพภายในรถ BMW F สิบ คันนี้นะครับ ก็มีชุดทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบของ TCW นะครับทำสีเบาะหนัง ทำสีชิ้นส่วนพลาสติกที่แตกหักสีซีดสีถลอกนะครับ ชุดนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่รถคันนี้ BMW F สิบ คันนี้ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาจากงบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือการเปลี่ยนชิ้นหนังนะครับ หนึ่งชิ้น เสริมฟองน้ำ บุผ้าหลังคา เปลี่ยนผ้าเสา A เสา B เสา C แล้วก็ที่บังแดด ตรงนี้ค่าเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นอกเหนือจากนั้นก็มีการทำสัญลักษณ์ปุ่มต่างๆนะครับ ก็มีปุ่มที่กดแอร์ แล้วก็ปุ่มสวิตช์ไฟนะครับ ค่าบริการอยู่ที่ สามพัน บาท เบ็ดเสร็จค่าบริการของ BMW F สิบ คันนี้อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจที่จะนำรถเข้ามาให้ทาง TCW ฟื้นฟูสภาพภายในนะครับ สามารถติดต่อผมได้ทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับ หรือนำรถเข้ามาให้เราประเมินค่าบริการ แล้วนัดวันกันทำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ